Fox Hunt Leicester City Academy โครงการค้นหานักเตะเยาวชนไทยที่มีใจรักกีฬาฟุตบอลได้เข้าไปฝึกฝนและเรียนรู้ทักษะนักฟุตบอลมืออาชีพที่สโมสร Leicester City Academy หนึ่งในสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมเข้าศึกษาในโรงเรียน Radcliffe College ประเทศอังกฤษเป็นเวลา 2 ปีครึ่ง โครงการ Fox Hunt Leicester City Academy เปิดรับสมัครเยาวชนชายไทยอายุไม่เกิน 16 ปีจากทั่วประเทศ เปิดรอบคัดเลือก 5 ภูมิภาค เพื่อค้นหาตัวแทนภาคละ 22 คน รวมทั้งสิ้น 110 คน เข้าคัดเลือกในรอบตัดสินที่กรุงเทพ จะมีเพียง 16 คนเท่านั้นที่จะมีโอกาสเข้าไปสู่รังจิ้งจอกสยามสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ ซิตี้ประเทศอังกฤษ
Won't give up till the war is won. Leicester City are number one.
รอบคัดเลือก 5 ภูมิภาคได้แก่ 15 ตุลาคม สงขลา คัดเลือกที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา แข่งที่สนามติณสุลานนท์ 18 ตุลาคม กรุงเทพมหานคร คัดเลือกที่สนามซ้อมสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ด 19 ตุลาคม ชลบุรีคัดเลือกที่สนามฟุตบอลสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชลบุรี 22 ตุลาคม ชัยนาท คัดเลือกที่สนามซ้อมของสนามเขาพลองสเตเดียม 29 ตุลาคม ศรีสะเกษ คัดเลือกที่สนามฟุตบอลสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตศรีสะเกษ รอบตัดสินกรุงเทพมหานคร ประกาศผล 2 พฤศจิกายนที่สนามกีฬากองทัพบก และต่อหน้าทุกท่าน นี่คือโฉมหน้าของจิ้งจอกสายพันธุ์สยามทั้ง 16 คนที่จะเดินทางสู่อนาคตของพวกเขาตลอด 2 ปีครึ่งนับจากนี้
Won't give up till the war is won. Leicester City.